สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องซานิอยู่ที่ โอ้ย หน้าตู้อะไรเนี่ย ของกินเต็มเลย ดูดีดูดีมีอะไรกินบ้างเนี่ย โอ้โห เพียบเลยเพียบเลย เดี๋ยวเราจะมาลองหยอด เอา น้ำไปให้ป๋าเบิร์ด ป๋าเบิร์ดอยากได้คาราบาวเรามาเลือกเลย ทำยังไงทำยังไง นี่ แล้ว หนูเอาอะไรหนูเอาอะไรนี่เดี๋ยวแม่ให้ชี้เดี๋ยวแม่ให้ชี้เดี๋ยวแม่ให้ชี้ในนี้เลย นี่เอานี้ไหมป๊อกกี้ไหมเนี่ยเอานี้ไหม ไม่เอา เดี๋ยวแม่ชี้ให้ดู น้องซานิอยากได้ขนมวันนี้แต่ว่าน้องซานิเพิ่งเอาไป ขนมที่มันเป็นกระป๋องอะอยู่ไหน ไหนนะ นี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อ๋ออยากเอาขนมกระป๋อง แต่ว่าน้องซานิเพิ่งเอาไปเอง อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวที่แม่เอาคาราบาวให้ป๊าก่อน คาราบาวอยู่ไหนเนอะ เอาคาราบาวอยู่ไหนนี่เจอแล้ว กดเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาเงินหยอด เอาเงินหยอด เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะจ่ายแบบเงินสดนี่เราก็เอาแบงค์นี้ใหญ่เข้าไป คนนี้ใหญ่ค่อยๆเดี๋ยวแม่ทำให้ นะ เดี๋ยวไปแล้ว อุ้ย ไปแล้วอ่ะเอารอ เอาทีนี้รอไปรอใกล้ๆรอใกล้ๆไปรอนี่ ดูนะดูนะเอานั่นหล่น ไอ้ อ้าวเราสัญญาณไฟ เราสนี้เอานี้เปิด นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน เห็นเปล่า เห็นไหม ทำไมอ่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ <laughs> ได้อันนี้ <laughs> ร้องไห้เลยเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ถือก่อนถือรอ <laughs> เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ เดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ ทำไมไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวมันมีเงินทอนมาด้วยอ่ะน้องซานิ ไหนอะเงินทอนตรงไหนนี่เงินทอนเอาเงินออกมา นี่โอ้โหเงินเต็มเลย เอาออกมา หยิบมาใช้มือ โอ้น้องคนนี้แบบช้ำใจมากเลยนะได้ไม่โดนนะ โอ้ นี่ได้ตังทอนเห็นไหมเมื่อกี้เราหยอดแบงค์ร้อยไปเราได้ตังทอน อ่ะเดี๋ยว น้องซานิจะเอาให้ได้นะครับ น้องซานิจะเอาขนมไม่ได้นะครับ เอานี้ดีกว่านี่ป๊อกกี้ป๊อกกี้ เอานี้หนูยังกินไม่หมดเลยตอนนี้ ฮะ ไม่เอาแล้วพอแล้ว ดูเด็กน้อยอ้อน เด็กน้อยอ้อนจะเอากระป๋องแดงเนี่ย แต่เราก็เพิ่งซื้อไปเองอะ เอาอีกเหรอ ก่อนกินไม่หมดเลย เอาเหรอ โอเค อ่ะ จัดให้ จัดให้ แม่จัดให้ โห 20 บาทนะน้องๆ ชำระเงินสด อ่ะ ตอนนี้หยอด เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ่ะ หยอด หยอดเลย หยอด อีกอันนึง อีกเหรียญหนึ่ง โอเค โอเค เอา เดี๋ยวรอรับของ มาแล้ว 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 นี่ในตู้ มาแล้ว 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 อุ้ย เอานะ อันนี้เตรียมรับของนะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ไหม โอเค รอไฟก่อนลูก รอไฟก่อน มาแล้ว เปิดเลย ได้ไหม ใช่ไหม โอ้ ดีใจปะ ดีใจไหม ดีใจไหมคะ เย้ ไม่ดีใจ <laughs> เดี๋ยวแม่เอาของแม่บ้าง แม่เอาของแม่บ้าง อ้าว ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่ตู้เซเว่นบ้างนะ มาอุดหนุนตู้เซเว่นบ้าง เอาอะไรอีกอะ เอาอะไร กินอะไร ซาลาเปาเหรอ กินไหม ป๊อกกี้ กินอะไรอะ พูดสิ ชื่ออะไร เอาไหนนะ เอาไหนนะ อ๋อ น้องซานีจะเอาป๊อกกี้สีชมพูใช่ไหม ป๊อกกี้ ป๊อกกี้ แม่เอาให้ ป๊อกกี้สีชมพู นี่ไง นี่ไง ดูในนี้ ดูในนี้ ใช่ไหม อันนี้ไหม ใช่ไหม ใช่ เห็นไหม บอกแล้ว 25 บาทนะน้องๆ โอ้โห น้องซานิ สุดยอดมากเลย อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว หมดตังค์ละ ตังค์หมดละ อันนี้ต้องหยอด 3 เหรียญ 25 บาท แล้วก็อีก 5 บาท เอ้า อยู่ไหน โอเค อ่ะ รอดูที่ใช่ไหม ใช่ที่น้องซานีจะเอาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่านะ ดูนะ ดูนะ ไปแล้ว ใช่ไหม ใช่ โอเค มาแล้ว ตอนนี้หยิบเองไหม หยิบเอง อ่ะ วางของ วางของ วางที่พื้นค่อยๆ วางค่อยๆ อึ๊บ ไหน นี่ไหน อยู่ไหน เย้ ใช่ไหม ใช่ โอเค อ่ะ ถือ ถือ ถือนี่ เดี๋ยวนี้ อันนี้แม่ถือเอง โอเค ยืนก่อน ยืนก่อน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องซานีด้วยนะ บ๊ายบาย โอ้โห ขนมเต็มเลย ตังค์หมดเลย ตังค์หมดเกลี้ยง ไป